สวัสดีทุกคนวันนี้ก็มาเล่นเกม cookie run นะเราจะให้ดูบ้านรอบๆของฟอร์ดกันนะนี่เป็นไง ก็เล็กๆน่ารักน่ารัก เราก็จะมาสุ่มตัวละครแต่จะสุ่มแค่รอบเดียวพอเพราะว่าตาที่แล้วเราสุ่มไป2รอบแล้วก็อัดวิดีโอหน้าจอไว้เรียบร้อยแต่ เสียงพูดเบามากก็เลยอัดใหม่เลยซึ่ง ที่อัดไปรอบที่แล้วก็คือมันจะได้คุกกี้ตัวนี้ นี่คุกกี้ตัวช็อกโก้ ถือว่าดีมันก็ดีอยู่นะเพราะลองเล่นมาตามเมื่อกี้เดี๋ยวจะมาลองเล่นใหม่กันอีกรอบหนึ่งแล้วก็สุ่มแค่ รอบเดียวพอไหมหรือว่า2รอบไปเลย2รอบเลยดีกว่ามา ว่าจะมีโชคหรือเปล่า ป่ะ สุ่มแบบ 3,000 ดูสิเราจะได้อะไร โอ้ยทำตาโกรธไม่เลิศเลยแน่เลย เริ่ม ดูซิจะได้ตัวอะไร อ๋อตัวนี้มีแล้วชอบตัวนี้นะมันน่ารักดี กดรัวๆ ดูสิได้อะไรโอ้ยไม่ ตัวอะไรอีก ฮะ นางฟ้าเหรอเฮ้ยนางฟ้ายังเราไม่มีเลยนะเนี่ย เอ๊ะนางฟ้าดีไหมนะ รู้สึกว่านางฟ้าเรายังไม่มีนะ อ๋อนี่มีตั้งแต่ต้นเกมเลยทุกคนต้องมีแน่นอน โอ้ตัวนี้ก็ดี ดีอยู่พอใช้อยู่ ไม่ มา มิว ตัวอะไร หืมเฮ้ยตัวนี้ก็ไม่เคยได้นี่มันดีไหมอยู่แนวกลาง โถ โอ้ไม่ นี่กูกินเอ้ยได้อีกแล้ว นางฟ้า ป่ะ เรามาลอง เล่นกันดีกว่าป่ะ ตอนนี้ก็ถึงด่านอ้าว มันพูดคุยก่อน สคริปต์เลยได้ไหม โอเค อันนี้คือทีมที่ฟอร์ดจัดไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาอยากลองใช้ตัวนางฟ้านางฟ้าดีกว่าตัวนี้ไหม ไม่รู้เหมือนกัน ลองจัดเซตนี้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าถนัดเซตนี้มากกว่านิดนึง แต่ตาที่แล้วไอตัวนี้ตายเนี่ยโอ้เสียดาย มาเริ่ม เราจะปล่อยเล่นอัตโนมัติดีกว่าดูซิมันจะเป็นเล่นกันได้ไหม เร็วเกินเร็วเกินมา จัดการมันนั่นแหละกระทืบมันกระทืบมัน กระทืบมันลูกพี่ เฮ้ยมันปล่อยลำแสงปล่อยลำแสงมันปล่อยไม่หยุดเลยโอ้ skill cooldown ทั้ง4ตัวเลย นั่นแหละนั่นแหละ อุ้ยตายแล้วตายแล้ว ตัวกระรอก ฆ่ามันนั่นแหละ เลิศมาก โอ้ทุกตัวคือ เหลือครึ่งหลอดแล้วไม่นะห้ามตายนะพอเราอัดคลิปอยู่ห้ามตาย ไปเร็ว จะรอดไหมรอดไหม เออนั่นแหละกระทืบมันคุณกระทืบมันนั่นแหละ โอ้ตายตายตาย frame rate ตก <laughs> ไอ้หนูวิ่งมาสุดท้ายเลย นั่นแหละ เฮ้ยมันกระทืบอ่ะ เร็ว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  ยังไม่ถึงสุดท้ายเลยนี่เนี่ย จะรอดไหมรอดไหมโอ้ตายแล้วจะตายกันหมดแล้ว ดูซิใครจะตายไหม ตายยัง ตายจะตายแล้ว แตงจะตายแล้ว อุ้ยไม่ตาย <gasps> เราชนะก่อน เลิศมาก เย่ตอนนี้เราไม่ตายแต่ตอนที่แล้ว <laughs> ตายไปตัวหนึ่ง โอเคกลับมาแล้ว เดี๋ยวก็มา ลองอัดคลิปเล่นๆนะวันนี้มาเล่น cookie run <laughs> cookie run เล่นๆถ้าเกิดชอบเดี๋ยวก็ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะที่เข้ามาดูก็ไม่ได้เล่นเกม มานานมากก็คือเล่นแหละแต่แค่ไม่ได้อัดวิดีโอหน้าจอแล้วก็ถ่ายทอดสดอะไรอย่างงี้ ไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคนขอบคุณมากเลยที่เข้ามาดูบ๊ายบาย แต่หนูเลยบ๊ายบายบ๊ายบายเลยบ๊ายบาย